คำเตือน คลิป VDO นี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้เล่น และทำตาม
โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงขี้บ่นนะ โอ้โห เต็มหน้าจอไปหมดนะกับข้อมูลในกลุ่มเที่ยงวันนี้นะ รักเอ้ย ไม่ใช่เที่ยง ไม่ใช่ Lucky Time ในกลุ่มโอ้โห แปะมาแบบข้อมูลอย่างเยอะเลยนะ พอเห็นแบบนี้คันไม้คันมือนะ แต่บอกเลยว่าไม่มั่นใจนะ ถ้าชอบรอบกลางวันจะขอเติมสัก300เล่นแก้เสี้ยนแก้เงี่ยนหน่อยแล้วกันนะ มาลองดูว่าข้อมูลในกลุ่มที่ให้มามันจะมาไม่มานะ ขอลองจัดตามเพื่อนสมาชิกหน่อยกันนะ ล่าสุดอากวงก็เล่นมาด้วยนะอ่ะมาลองดูเอาเป็นว่าเล่นตามในกลุ่มนะใครอยากจะเข้ากลุ่มแบบนี้ก็ลิงก์คอมเมนต์แรกนะ ทุน300 บาทอ่ะมันซื้อได้ขั้นต่ำอยู่แล้วขั้นต่ำคือ70-50 บาทอ่ะ เดี๋ยวเรามาซื้อกันที่ bet หนึ่งรัวๆดีกว่านะไม่ต้องคิดอะไรมากเล่นแบบ สนุกสนุกขำๆกันนะ bet หนึ่งคนที่เคยเล่นแต่ bet สูงสูงอาจจะดูแบบเวลาคำนวณจ่ายออกมาแบบอุ้ยทำไมมันน้อยจังก็ต้องรับสภาพหน่อยนะเพราะว่าอย่าไปยึดติดกับทุนสูงตลอดนะ เล่นแบบไหนก็ได้ให้มันมีความสุขให้มันสนุกไว้ก่อนนี่ ขอกดสูตรแบบเดิมนะล่างบนบนนะ ก่อนหน้านี้เล่นกดแบบนี้มันติดไปได้14คูณ14บ่อยอยู่นะ ล่าง1ครั้งแล้วก็บน2ครั้งแล้วก็ลงมาล่าง1ครั้ง แล้วก็อุ๊ย ไอ้เหี้ยมันต้องผิดสูตรนี่ว่าแบบนี้เพราะว่ามันได้10คูณ8มาตะกี้ โอ้ยติดมาตั้งแต่ไม้แรกเลยนะ14คูณ14กับเบ็ด1ทุน50นะ ลองดูได้เท่าไหร่กัน เล่นกันเยอะเหลือเกินในกลุ่มนะแปะรอบบ่ายวันนี้เจมา เอาดิ33มากันต่ออ่างเปาแหมโอ้โห10มาอีก33ไม่จะให้สวยนี่ต้องมาประทัดนะนั่น ถ้าประทัดมานี่อย่างสวยเลยแถว2อ่ะ กำไรโผล่มาแล้วนะตั้งแต่หมุน1นะ พอเล่นทุนน้อยๆแบบนี้ก็มีความสุขดีไปอีกแบบนะมันไม่ตึงมือเกินนะแต่บางคนทุน300อาจจะเยอะก็ได้นะลุงไม่ได้หมายความว่าเล่นเบ็ดหนึ่งแล้วมันจะสบายใจทุกคนนะ แต่สำหรับลุงซึ่งเคยเล่นแต่ทุนสูงๆมา500 1,000ก็ถือ500 1,000อาจจะเป็นทุนต่ำของบางคนอีกก็ได้นะ กระเป๋าแต่ละคนไม่เท่ากันนะเจมาเคมาต่อลูก ปรับเข้าไป ลุ้น10ติดไหมไม่ติดโอ้โห ตำแหน่งมันเรียงเหมือนกับจะตัวติดกันเยอะนะ ลองดูโอ้โหอีก9หมุนยังได้ลุ้นอีกสักพักนึงอีกประทัดมาแล้วประทัดมาแล้ว K ไปต่อ A ไปต่อลุ้น J เว้ยลุ้น J แม่10นะยังไม่ติดมา110 บาทกับทุน50 บาทประทัดไปต่อลูก K ไปต่อแม่มันได้ทีละ2 ครั้ง3 ครั้งเว้ย อุ้ยไม่ชิงชาบอย่างเยอะไม่ติด ไม่ติดนะอีก4หมุน วายเชื่อมติดอยู่แล้ว14 บาท A ไปโอ้โห42แอบโหดอยู่นะแอบโหดอยู่เหมือนกันนะดูจ่ายดิ ดูจ่ายดิ176นะ3 เท่าจากทุนซื้อตอนนี้ แอบโหดแอบโหดนะ เอาดิลองปั่นไปดูขำๆกันเรื่อยๆดูว่ามันจะมาสักเท่าไหร่กันจบตอนไหนนะ บทจะดูก็ดูไม่มีปี่มีขลุ่ยเว้ย 58.8 นะ2หมุนสุดท้าย แม่ไม่ไหว1หมุน สุดท้ายสุดท้าย จริงชะโอ้โหไม่ติดนะ มาจ่ายหนักนะเวลาเข้ามามีคำนวณจ่ายหนักแต่ถ้าเกิดไม่จ่ายก็ว้าวว้าวว้าวรัวเลยนะ176 บาทกับเบ็ด1ทุน50นะ โผล่ก็ขยับ1เบ็ดเป็นเบ็ด2นะขอปิดเทอร์โบหมุนสัก50หมุนไปก่อนแล้วกัน ทำลายจังหวะมันมั่งสลับจังหวะนะเดี๋ยวลุงขอตอบแชทแป๊บหนึ่งนะ449โอเคมาดูกันต่อเดี๋ยวเราจะซื้อกันที่เบ็ด2นะทุน100นะ มาลองดูปรับจังหวะกันมั่งดูว่ามันจะยังจ่ายอยู่อีกไหมนะ อุ้ยอ่างเปาสวยคิวมาสวยลูก เจมาอ่างเปาลงไหมไม่ลงนะ ปรับ อุ้ยแต่แปะไม่นอนเลยนะเที่ยงนี้นะแปลกแปลก แปลกใจแปะอีกไม่ยอมนอนเว้ย แม่สิงโตกับกบสีเดียวกันกูว่าติดโอ้โหดอกนี้เต็มกระดาน โอ้โห เต็มกระดานได้4 บาท เบ็ด2 บาทนะ ยังไงก็ต้องเล่นข้างในกับตัวคูณว่ะข้างนอกนี่จ่ายแบบ สะดุ้งเลยนะมึงเคมา ปั๊บ24หมุนไปกันต่อเรื่อยๆ นอนสักหนึ่งตื่นยังได้เลยนะแบบนี้นะดูมันจ่าย 0.6 ยังไงก็ไม่ได้ว่ะปั่นข้างนอกแต่ไหนๆก็มาขนาดนี้เอาให้จบชุดนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาซื้อกันยับยับนะขี้เกียจกดหยุด เผื่อมันเป็นจังหวะเกมของมันก็ได้ใครจะไปรู้ปล่อยให้มันไหลไปเหอะ ลงมาเหลือ400 412อะเบ็ด2 บาทก็ยังน้อยนะเวลาเสีย แลกกันอะเสียโอ้นอนจนโอ้โหนอนตัวแพงซะด้วยเว้ย31 บาทนอนสิงโตกับชิงฉาบนี่นะ เลือกที่จะนอนไว้นอนอย่างมีคุณค่ามันต้องนอนแบบนี้เดี๋ยววะ อีก10หมุนสุดท้าย20 บาทนะยังไงก็ยังมีกำไรอยู่ประมาณ100 บาท อันนี้มาลุ้นกันดีกว่าหลังจากซื้อไปรอบนี้มันจะเป็นยังไงบ้างนะ ล่างบนบนล่างบนล่าง สูตรนะสูตรช่วงนี้ลุงกดติดอยู่นะไม่ค่อยตกดำนะนอนมาอีกรอบหนึ่งนอนกับสิงโตด้วยนั่น โอ้โหอยากได้เคแถวหนึ่งเคแถวหนึ่งจัดให้หน่อยเคมาจนได้ประทัดจัดให้หน่อยแม่คิดว่าจะขอต่อเนื่องได้นะ ยังขอต่อเนื่องไม่ได้นะ แปะนอนมา2 รอบเลือกแต่ของแพงๆกินนะแปะก็เลือกเป็นนะรอบนี้ มาดูข้างในกันโอ้โหดูชิงฉาบกองดิ มาซื้อกันข้างในเลยนะที่เบ็ด2ทุน100ลูก ล่างบนบนล่างบน ล่างโอเค กดตามสูตรนี้เลยนะมันเคยได้อยู่หลังจากที่เล่นทุนสูงๆนะเล่นทุนต่ำกดดูมั่ง ปึ๊บเรียบร้อยนะ เวลาเสียแม่งเสียเต็มเม็ดเต็มหน่วยเหลือเกินนะแต่เวลาแดกนี่แดกแบบกระปิดกระปอยนะ มาดูกันอีกครั้งหนึ่งครั้งที่2จะได้ไหมลุงจะเล่น14 คูณ 14อีกเหมือนเดิมนะจ๊ะ เอาเถอะอย่างน้อยๆเปิดหัวขอให้ครั้งแรกรอดไปก่อนลูก โอเค รอดแบบนี้ ข้างบน2ครั้ง รอดครั้งที่1สวยมาดูครั้งที่2รอดไหม เบาแบบนี้ไม่สวยเบาแบบนี้ไม่สวย300 บาทจะอยู่ครบไหมเนี่ย ได้อีก2ครั้งอ่ะ ถ้าไม่มาก็ bye bye อย่างสวยๆแล้วก็ไปเจอกันเกมใหม่เลย ไม่ตึงมือมากเท่าไหร่นะถ้าเป็น300แบบนี้ สำหรับลุงนะแต่บางคน300อาจจะดูตึงมือก็ได้นะ สำหรับลุงเหมือนกับเอากำไรรอบก่อนหน้านี้มาลองปั่นแปะดูนะ ดับอาการอยากเล่นไง ปั๊บหมุน1รอดคูณ10มา ไปดูหมุนสิ10หมุนติดไหม10หมุนโอ้โหโดนอย่างรัวเลยเว้ย โดนอย่างรัวเลยนะ มาดูกันอีกครั้งหนึ่ง มาดูกันอีกครั้งหนึ่งจ้า ข้างล่างหนึ่ง ข้างบนสอง โอ้โหตกดำรัว อ๋อไม่ไหวไม่ไหวแบบนี้ ช่วงบ่ายๆเนี่ย ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะเอาเป็นว่ามาเล่นให้หายคิดถึงกับทุน300นะอุ้ยเดี๋ยวจะเข้าฟรีได้ไหม ปั๊บแม่นะคิดว่าจะมีของฟรีให้ตื่นเต้น อ่างเปามายังไม่ติด ปั๊บเข้าไปตะเข้าไป ค่อยๆไหล41 บาทขยับต่อนิดนึง วายเชื่อมเคมาวายเชื่อมต่อ10ไปต่อ ทิ้งทวนขอสัก100 บาทดูที่ว่าจะได้กลับไหมนะ ยากจังเลยนะถ้าอยู่ข้างนอกแบบนี้นะ ยาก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 ที่จะได้กลับมา ยากแล้วแบบนี้น่าจะลากันแล้ววะ สองไม้สุดท้ายมาลองดูกันไปไม่ไป วายยังไม่ติดนะสุดท้ายโอเคเรียบร้อยนะมาลองเล่นให้ดูไม่ใช่มาลองเล่นนะใจก็หวังมีกำไรออกไปนะแต่ทำไม่ได้ก็ไปหาข้อมูลหาอะไรกันต่อดีกว่าอาจจะต้องใช้ Lucky Time มาช่วยเล่นนะเอาเป็นว่าถ้าดูและชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะอาจจะไม่ได้อะไรจากคลิปนี้เลยนะไปละบ๊ายบาย